งานกันครั้งแรก
ตอนนี้ฮะซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าตั้งใจมากๆนะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยก็
ครับ นี่พูดเลย
ใช่ตื่น
หลังจากที่รู้ว่า
คือก็เป็นครั้งแรกที่เป็นผู้จัดนะครับก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
มีการ ปรับ นะครับผมก็เป็น มุกครับก็รู้สึก
นะครับจนมาถึงวันนี้มั่นใจแล้วว่าผลงานที่ผมกับปุ๊กลุกกำลังจะทำกันเนี่ย
ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงแล้วกันตอนแรกแล้วกันนะเพราะว่าผมก็เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างที่จะ
มันต้องสนุกแน่นอน นะฮะเพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
มีความสามารถแล้วก็อยู่ในวงการมาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร
ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ นะครับทั้งนักแสดง
ครับผมก็รู้สึก
นะครับเรื่องนี้ผมกับปุ๊กลุกต้องไป
ประหม่าแล้วกันประหม่าแล้วกันแต่หลังจากที่ได้คุยกันแล้วรู้สึกว่า
เรียนการต่อสู้
มันก็สามารถไปด้วยกันได้แ
มีทั้งบู๊เป็นสลิงที่
ค่ะ
ต่ถามว่าอยากเล่นไหม
ทุกคนเห็นนะครับมีทั้งมวย
อยากเล่นก็คือพอรู้ปุ๊บ
นะครับเราเรียนกัน 50 ชั่วโมง
น่าสนใจนะอยากคิดว่าเคมีนี้น่าจะเป็นเคมีที่ดีครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับมุกครับ
เราอยากให้ผลงานชิ้นนี้มันดีที่สุด
คือจริงๆยูรู้จักกับมุกมาก่อนไหมคะ
แล้วทำไมผมถึงเลือกซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับ
ไม่แทบไม่เคยเจอกันเลยดีกว่าครับครับผมอยู่คนละสังกัดนะเนาะ
แอคชั่น thriller แล้วก็ โรแมนติกเพราะว่า
ใช่
ผมแทบจะไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำ
ผมอายุน้อยแล้ว
มันไม่แม้แต่ในงานก็ไม่เจออะค่ะ
ผมอยากจะใช้ความฟิต
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
ของผม แรงของผมในตอนนี้
นี่เป็น ครั้งที่สองที่ได้เจอกัน
ทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ในวันที่สอง
มันอาจจะเป็นซีรีส์บู๊
อ่า
ครับผมวันแรกมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปมี
เรื่องสุดท้ายของผมก็ได้ครับ
เวิร์กช็อปคุย meeting
พูดคุยกันครับผม
เมื่อสักครู่ที่ทุกคนเห็นภาพ
ตอนนี้คือเข้าฉากกันไปบ้างแล้ว
อ๋อยังครับ
นิ้วเป็น
อ๋อยังใช่ไหมคะเตรียม
ยังเลยค่ะ
นี่เพิ่งเข้ามาได้3
ตัว
วัน
นิ้วนางข้างซ้ายเป็นแผลนะคะ
เพิ่งเจอกันในฉาก
ครับเพิ่งเจอกันครับ
ด้านน้องมุกล่ะรู้สึกไงบ้างได้มีโอกาสมาร่วมงานกับยู
สดสดหมดไม่มีอีกแล้ว
ค่ะมุกก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยทุกอย่างเลยเพราะว่ามุกไม่เคยแบบร่วมงานกับช่องเจ็ดเลยแล้วก็
ไม่มีโอเค
รวมถึงแบบ
ค่ะ
มุกก็ไม่ได้เล่นละครมานานแล้วด้วยสักพักแล้วอะค่ะที่ไม่ได้รับละครแต่ว่าพอแบบเรื่องนี้มาปุ๊บบทปุ๊บโห
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลย
สนุกอะ
กราบขอบพระคุณค่ะสำหรับโอกาสที่
ต้องเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงแบบพระเอกที่เราร่วมงานด้วยตอนแรกเราก็
พูดตรงๆว่าจริงๆนั่งดูข้างหลังก็คิดถึงเพราะว่า
คิดคล้ายๆกันประหม่า แล้วก็แบบ
เติบโตมากับที่นี่ค่ะแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นคนที่
เราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงๆมันค่อนข้างโก๊ะแล้วก็ค่อนข้างแบบ
จดจำเราชื่อปุ๊กลุกฝนทิพย์ก็เป็นเพราะว่าเราเกิดบ้านแห่งนี้ก็
บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ค่อนข้างกลัวว่าพระเอกเขาจะมา มาดแบบ
ดีใจมากๆแล้วก็
นิ่งๆแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้ดีที่สุดเหมือนที่เคยทำ
แต่ว่าจริงๆก็แบบ ชิลๆคล้ายๆกันเรา เขา famous เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
Welcome back เลยครับปุ๊กลุกทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนานนะฮะสำหรับการเตรียมตัวครับพี่ไมค์ตอนนี้เตรียมถึงไหนแล้วครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
รู้ไหมคะว่าใครได้ทำงานกับยูโรแล้วก็คู่จิ้นด้วยตลอดเลยอะค่ะคนเลยอะค่ะ
จริงเหรอ อ๋อเขาเป็นแบบพระเอกแบบเคมี
เตรียมตัวยัง
คือพัฒนาบท
สาธารณะอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
คือพอเราเป็นนักแสดง
เมื่อบน
ครับ
ใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้ว่า
เวทีเมื่อกี้นี้เห็นบอกว่ามุกอยู่
สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ
มุกอยู่
ยังไงคะมุกอยู่
คือบทละคร
มุกอยู่
ไม่รู้มุกก็พูด
หัวใจครับ
ไม่
ไปเรื่อยเหมือนเดิม
ซึ่งไม้หมดเงินไปเยอะมากๆตอนนี้น่าจะประมาณ
อยู่ในห้องแต่งหน้าเห็นตามั้ง
ใช่มุกว่า
ฮะ
700,000แล้วค่ะ
พอเห็นตามุกว่าอุ๊ย
โดยที่ตอนนี้กำลัง
มุกก็บอกแม่ช่างแต่งหน้ามุกว่า
คิดว่าถึง
เราต้องสู้เขาปะ
เจอบ่อน้ำแล้วที่จะทำให้เรา
เราเปลี่ยนคอนแทคเลนส์สู้เขาดีไหมอะไรอย่างงี้
หายกระหายจากการที่เราเจอ
ครับ
สวยมากอะ
ทีมเขียนบทที่น่าจะใช่
ขอบคุณครับ
แสดงว่าเวลาเข้ากองจะต้องแบบว่าสนิทสนมกันแน่เลยเพราะว่าเริ่มต้น
แต่ดูจากไทม์ไลน์แล้วนะครับ คาดว่าปีนี้ได้ดูกันแน่นอน
2 วันก็นะ
แน่นอนค่ะ
คิดว่าจะเป็นแบบนั้นคิดว่าจะเป็นแบบนั้นครับหลังจากที่เรายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆเนาะเรามีแค่พูดคุยกันเฉยๆแต่ผมคิดว่าน่าจะ
ค่ะ
ก็
ทำงานไปได้สวยมากๆแล้วก็น่าจะดีมากๆครับผม
สำหรับตัวปุ๊กลุกเองนะคะขอเป็นคนที่อยู่ข้างๆไม้มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ไม้พูดว่าไม้อยากเป็นผู้จัดแล้วกันค่ะ
น้องมุกล่ะ มาร่วมงานกับช่องเจ็ดเป็นไงบ้างถือว่าเป็น โอ้โหในฝันเหมือนกันเนาะ
คือหนูสกัดดาวรุ่งตลอดว่าอย่าทำมันเหนื่อยมาก
ใช่แล้วก็จริงๆ มุกก็ค่อนข้างกลัวเป็น
พี่เชื่อ
เหนื่อยมากๆจริงๆแล้วแบบ
คนที่แบบ เป็นคนที่กลัวการแบบเจอคนใหม่ๆทีมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
การที่เราจะต้องไปเป็น เราอยู่เบื้องหน้าเราเหนื่อยแล้วแล้ววันนี้ไม้มาเป็นเบื้องหลังที่ต้อง
เออเราเคยเป็นแบบเหมือนกองเล็กๆถ่ายกันสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนปลูกต้นไม้ที่หว่านเมล็ดลงไปอะค่ะ
พอมาเจอทีมงานจริงๆอ่ะ
แล้ววันที่ไม้ต้องออกกองไม้ต้องเป็นทั้งเบื้องหลังแล้วต้องเป็นเบื้องหน้าที่เล่นเองด้วย
มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวอย่างที่คิดเลยทุกคนก็คือจอยๆทุกคนตลกมาก
แล้วก็ไม่ใช่ละครช่องที่มันทำได้ง่ายๆคือ
แล้วก็รวมถึงแบบเพื่อนๆร่วมงานทุกคนแบบ
ทั้งแอคชั่น คือไม้มา ทาบทามหนูบอกหนูขอคิดก่อนได้ไหมอะ
feel good มากค่ะก็รู้สึกว่าการถ่ายทำครั้งนี้น่าจะสนุกสนาน
คือ ซ้อมมวย
เจ้าถิ่นเขาแนะนำอะไรบ้างคะ
ซ้อมมวยไทยอะค่ะเพราะไม้เขาก็อยากสอดแทร
คือมุกอะ
ความเป็นคนไทย
ก็
ถ้าละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมวยไทยของเราก็
เหมือนถามเขาเยอะเหมือนกันเพราะว่ามุกกังวลเยอะเพราะว่าไม่เคยเล่น
จะเป็นมวยไทยที่ทำให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นตรงนี้ด้วย
จริงๆแล้วก็
ก็เป็น passion ของไบร์ทที่
ด้วยความที่มันนานด้วยแล้วก็
อยากให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นความเป็นไทยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีน location ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราอ่ะไม่เคยได้มา
มีทั้งซ้อมมวยไทยมีทั้ง action sling
ทำอะไรเงี้ยค่ะก็แบบมีถามว่าแบบ
ซึ่งหนูพูดจริงๆหนูหนีสิ่งนี้มาตลอดและไม่เคยมีใครเห็นหนูเล่นเวลาแฟนคลับถามหนูก็จะบอกว่า
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเราจะไหวไหมวะอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ถูกจับตามองตั้งแต่การ fitting มาแล้ว
หุยไม่ไหวหรอกเพราะว่าแบบมันยากมันเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้เราเห็นถึงความตั้งใจที่ตั้งใจมากๆของไบร์ทแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็น
กดดันไหมคะในฐานะนักแสดงนำทั้งสองคนนะคะ
ไม่กดดันครับไม่กดดันครับในมุมของนักแสดงผมคิดว่า
ส่วนหนึ่งอะค่ะในการที่เห็นเขา ทำความฝันที่เขาฝันมาสำเร็จ
พวกเราหลังจากผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ของมุกน่าจะทำให้ละครเรื่องนี้
แล้วก็ หนูส่วนตัวแล้วมั่นใจมากๆว่าถึงแม้ละครเรื่องนี้เราไม่รู้หรอกว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหน
น่าจะประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกันก็เลยคิดว่าไม่น่ากดดันอะไรครับผมสบายๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะได้เห็นในผลงานชิ้นนี้ของไบร์ทคือ
ละครไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือองค์ประกอบต่างๆผมเชื่อว่า
ความตั้งใจอย่างเต็มที่ของไบร์ทวินอาทินค่ะ
น่าจะออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ทางของมุกก็
สมกับเป็นว่าที่เจ้าสาวนะเนี่ย
มันไม่ถึงขั้นกดดันแต่ว่าเป็น feel แบบ เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจมากๆดีกว่าค่ะเพราะว่า
ครับพี่ ก็อันดับแรกนะครับก็ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจและให้โอกาสนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดแล้วก็คิดว่าแฟนๆช่องเจ็ดหลายๆคนก็คือ เพิ่งเห็นเราเป็นเหมือนผู้เล่นใหม่อ่ะเราก็ต้องทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่และจะทำต่อไปนะครับ
จะทำให้คนดูอิน
ก็ฝากแฟนๆละครช่องเจ็ดด้วยนะครับกับละครเรื่อง
ซีรีส์ที่ผ่านๆมาของยูโรไหมน้องมุก
The Fighter สังเวียนเดือดนะครับ
โอ้ยไม่รู้เลยยูโร
รับรองว่าปีนี้ได้เดือดกันแน่นอนครับ
ไม่ใน part ของนักแสดงคือนักแสดงครับผมก็เล่นทั้งสองฝั่งแหละไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของช่อง 7 HD หรือว่าในฝั่งของซีรีส์
ขอเสียงปรบมือให้กับไมค์และมูครับกับสังเวียนเดือดครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ผมก็ยังรับอยู่ครับก็พร้อมที่จะ
รอติดตามเลยครับเห็นเบื้องหลังแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะ
ทำทุกผลงานที่ได้รับโอกาสนะครับทำออกมาได้ดีเต็มที่ทุกเรื่องครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดนะของการเปิดประสบการณ์
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
จะได้ดูกันก็ต้อง
คอนเทนต์และซีรีส์นะครับ
โอ้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยฮะตอนนี้
คอนเทนต์นะฮะที่แฟนๆจะได้รับชมในปี 2569 แต่ยังไงครับก็รอลุ้นเลยครับครบรสสนุกมันแน่นอนครับ
ต้องรออีกทีหนึ่งครับว่าจะ ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่จะมีสล็อตลงเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ
เราไปกันต่อกับ X ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับทุกท่านนะครับบอกเลยว่าได้เวลาของคอนเทนต์รายการกันแล้วนะครับแน่นอนว่าในปี
เอาถ่ายรูปกัน
2569 ครับช่อง 7 HD ของเรา
ถอดรองเท้าเหรอ
ไม่มีอะไร
จะทำให้ผู้ชมสนุกได้ทุกวัยทุกไลฟ์
เกี่ยว